สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน สิบสองจุดสามศูนย์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับก็เป็นเงินไทยประมาณ แปดสิบห้าจุดสามหนึ่ง บาทไทยนะครับที่ผมได้รับเข้ามาล่าสุดเลยนะครับก็ทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงิน Crypto แบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับเพียงแค่เรามีมือถือนะครับเราก็สามารถทำเงิน Crypto ได้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่จะต้องใช้ในการรับเหรียญ Crypto นะครับต้องเป็นกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Coinbase เนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การสมัครของ Coinbase ไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมมีเหรียญ Crypto นะครับทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตรงนี้ได้จากการทำเงินฟรีนะครับผมสำหรับเหรียญที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับก็เป็นเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนาะราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาทไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่เนาะตอนนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับที่ผมถือเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม อยู่นะครับตรงนี้ก็ได้จากการเก็บฟรีเก็บทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับเราสามารถเก็บเหรียญอื่นๆได้นะขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราเนี่ยจะเก็บเหรียญอะไรในส่วนของเหรียญ Crypto ต่างๆนะครับแล้วเราชอบเหรียญไหนเราก็เก็บเหรียญนั้นเนาะอันนี้ผมก็เก็บเกือบทุกเหรียญนะครับผมจะเก็บเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับเพราะว่าราคา Crypto ตอนนี้เนี่ยก็ยังถูกอยู่อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าราคาก็อาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมสำหรับแอปที่จ่ายเงินมาล่าสุดนะครับผมก็คืออ่าแอปนี้เลยนะครับผม Crypto Sense นะครับก็เป็นแอปในส่วนของการเล่นเกมบนมือถือนะครับแล้วก็จะได้เหรียญ Crypto ค่อนข้างหลายเหรียญเลยนะขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะถอนในส่วนของเหรียญอะไรนะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับผมอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมจะได้แนบวิธีการสมัครไว้ให้เนาะลองเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครก่อนว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้เนี่ยใช้งานง่ายนะครับผมเล่นเพียงแค่สิบนาทีเนี่ยเราก็ได้ทำการถอนเงินได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้นะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือให้เรามากดตรงโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรามาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปพอเรามาถึงตรงนี้เราก็ตรงนี้เลยนะครับมันจะเขียนคำว่าที่อยู่ของกระเป๋าเงิน Coinbase เนาะเราก็กดเข้าไปสำหรับใครนะครับที่สมัคร Coinbase แล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการใส่อีเมลนะครับของกระเป๋า Coinbase นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินของอ่า Coinbase หรือว่าเหรียญ Crypto ต่างๆเนาะเราก็ใส่อีเมลลงไปแล้วเราก็กดบันทึกแค่นั้นเองนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราใส่อีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับจะเป็นการเล่นเกมจับคู่นะครับนี่ฮะเกมจับคู่นะครับแล้วก็จะเป็นเกมต่อนะครับรูปภาพให้ถูกต้องนะครับบวกเลขนะครับผมอันนี้เป็นเกมบวกเลขเนาะใครมีเทคนิคการคิดเลขเร็วนะครับหรือว่าเก่งการคิดเลขคิดเลขเร็วเนี่ยก็ลองมาคิดเลขตรงนี้ได้นะครับมันจะได้รับคะแนนแล้วก็เอาไปแลกเป็นเหรียญ Crypto ได้นะต่อไปนะครับผมอันสุดท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นการ หมุนสล็อตนะครับผมหมุน spin นะครับเป็นการ lucky spin เนาะดูวิดีโอแล้วก็จะหมุนนะครับเราก็จะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนมานะครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมเนาะเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูนะครับเล่นไม่ยากนะต่อไปนะครับผมด้านบนขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะสำหรับใครที่ต้องการถอนเงินนะครับกดมาที่เมนูแรกนะครับตรงนี้เลยการถอนเงินนะครับก็จะมีเหรียญ Crypto ตามที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะครับ Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin Solana เอ ดี เอ Matic Dogecoin Shiba ได้อะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถเลือกถอนได้เราจะถอนเหรียญอะไรนะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับผมขั้นต่ำก็อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยนของแอป CryptoTab นะครับผมแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับหลักฐานเนี่ยผมจะขึ้นไว้ทางด้านขวามือนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนาะอย่างเช่นผมจะถอนเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไปนะเขาก็จะบอกว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเท่าไหร่นะครับผมมี สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับให้เรากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการถอนเนาะกดเข้าไปเขาก็จะแจ้งเราว่าเราเนี่ยจะได้รับเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม กี่เหรียญนะครับแล้วเราก็กดถอนเลยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับคุณจะต้องมีคะแนนตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะ หนึ่งพัน คะแนนขั้นต่ำนะครับก็คือ หนึ่งพัน เซนต์นะครับในการถอนเงินนะครับระยะเวลาในการถอนเงินนะครับตรงนี้เขาประกาศในกรอบสีเหลืองนะครับว่าการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยจะเข้าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่าประมาณ สาม วันเนาะถ้าใครไม่เข้าใจภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับเรากดเข้ามาแล้วเราก็แปลข้อความนะครับเขาก็จะแจ้งว่า Coinbase นะครับจำกัดบัญชีของฉันนะครับและการโอนนะครับใช้เวลาสูงสุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงวงเล็บ สาม วันกว่าจะมาถึงบัญชีผู้ใช้ Crypto Sense นะครับบัญชี Coinbase เนาะหากโอนเงินของคุณและไม่ได้รับทันทีโปรดรอ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับปกติแอป Crypto Sense เนี่ยเวลาเราถอนเงินปุ๊บเนี่ยเงินจะเข้า Coinbase ทันทีนะครับตรงนี้เขาบอกว่าถ้ายังไม่เข้าทันทีเนี่ยก็คือให้เรารอ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือประมาณ สาม วันนะครับผมจากที่ผมได้ทำคลิปการถอนไปนะครับแล้วก็รอมา สาม วันเนาะก็ได้รับมาเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมที่ผมได้รับในส่วนของอ่า เหรียญที่เราถอนไปล่าสุดนะครับถามว่ามันจ่ายจริงไหมมันจ่ายจริงนะผมจะให้ดูนะครับประวัติการถอนเงินของอ่า Crypto Sense นะครับผมเรามาดูใน Coinbase เลยนะเพราะว่าอ่า Coinbase เนี่ยมันมีประวัติให้เราดูนะครับว่าเราได้รับเหรียญจากช่องทางไหนนะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายการล่าสุดเนาะที่ถอนจาก Crypto Sense นะครับเห็นชื่อมันไหมชื่อ Crypto Sense นะครับดูประวัติด้านขวามือก็ได้เนาะเปรียบเทียบกันแล้วก็ชื่อแอปนะครับผมมันจ่ายเงินจริงแน่นอนในส่วนของแอปนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จ่ายนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมถอนทุกวันเลยนะนะครับถอนเยอะมากนะครับเนี่ย Crypto Sense นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญอื่นนะจากเว็บไซต์อื่นจากช่องทางอื่นถอนเข้ามานะครับก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ